อันนี้ถ้าในเอเชียหลักๆเราก็เบอร์2ฮะปีนี้ 7.6% เมื่อเราไปดู spread ระหว่างอัตราดอกเบี้ย 10 year bond yield ของอเมริกาเทียบกับอัตราดอกเบี้ย 10 ปีของเมืองไทย spread เนี่ยมันถ่างออกจากกันเยอะมากปีนี้ถ่างออกจากกันเยอะมากตามหลักแล้วยิ่งถ่างออกบาทก็ควรต้องยิ่งอ่อนสีขาวกับสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยคือค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์สีขาวเนี่ยคือส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ย ตัว 10 year bond yield ของอเมริกากับของเราถ้าดอกเบี้ยมันห่างฉีกห่างออกจากกันเฮ้ยเงินมันต้องไหลออกไปอเมริกาไหม spread ห่างแบบนี้เงินมันต้องไหลออกจากบ้านเราแล้วไปเข้าบ้านเขาสิ มันเกิด divergence กันเกิดขึ้นเฉยเลย เราจะเห็นได้จากภาพของคำการเป็น correlation เนี่ยเปลี่ยนจากไปในทางเดียวกันเนี่ยเป็นในทางตรงข้ามกันก็คือสัมพันธ์ในทางตรงข้ามกันสีแดงหมายความว่า ถ้า spread ยิ่งขึ้นบาทยิ่งแข็งซึ่งมันคนละเรื่องกับที่เราเข้าใจ
Follow the money.
ค่ะพี่ปิงคะเท่าที่ติดตามสังเกตการดูนะคะเงินบาทแข็งค่าขนาดนี้ 7% กว่าๆเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะคะทางแบงก์ชาติก็ยอมรับว่าเราแข็งค่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะพี่ปิงวิเคราะห์ว่าบาทแข็งขนาดนี้เป็นเพราะสาเหตุอะไรคะ
ก็เอาต้นๆขนาดไหนเนี่ย ก็ ให้ดูการแข่งขันในต้นปีแล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้ถ้าในเอเชียหลักๆเราก็เบอร์2อ่ะปีนี้ 7.6% นะครับอันนี้ก็ ชัดเจนนะ 7.6% นะครับ นะการแข่งข้าของบาทนะครับเบอร์1เนี่ยเป็นไต้หวันดอลลาร์ นะครับเบอร์3ก็เป็น Japanese Yen นะครับอินโดนีเซียรูเปียนะครับ อินเดียรูเปียเนี่ยนะฮะก็ปีนี้ก็เน้นอ่อนค่าเงินไหลออก นะครับฟิลิปปินส์เปโซช่วงหลังอาจจะดูแข็งค่าขึ้นมาหน่อยก็ปีนี้ก็พลิกกลับมาแข็ง นะครับ ก็กลไกสำคัญก็ เราจะเห็นได้ว่าประเทศส่วนใหญ่ในเอเชียจะเน้นแข็งกัน ถ้าคนที่อ่อนเนี่ยแปลว่ามันมีปัญหาภายใน อาจจะมีปัญหาเรื่องการเมือง หรืออาจจะมีความเสี่ยง something บางอย่างในตัวเลขเศรษฐกิจของเขา ซึ่งก็คงต้องไปเจาะดูภายใน แต่หลักๆแล้วอ่ะมันไม่ได้แค่ สกุลเงินในเอเชียแข็ง แต่เขาแข็งกันเกือบทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราไปดูในกลุ่ม G10 ไปดูในกลุ่ม G10 เนี่ย จะยิ่งช็อกนะฮะ โอ้แข็งกันระเบิดเถิดเทิงเราลองไปดูในกลุ่ม G10 นะครับ กลุ่ม G10 เนี่ย โอ้โห ดูฮะ Swedish สวิสฟรังนะฮะ จะเอาเป็น Norwegian ยูโรอะไรเงี้ย โอ้ปีนี้เขาแข็งกันระเบิดอยู่แล้ว และถ้าเราจะให้ดูจริงๆอ่ะ ตัวเราเองไม่ได้แข็งดีไปกว่ายูโรด้วย ยูโรปีนี้แข็งค่า
ค่ะ
13% เราอ่ะแข็งค่าราวๆประมาณ 7% อย่างที่เมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับ แล้วก็สวิสฟรังก็ เราก็อ่อนค่าด้วยเมื่อเทียบกับสวิสฟรัง นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เชิงว่าเราผิดปกติมากมายอะไรนัก ถ้าให้สรุปก็คือเราอ่ะเป็นไปตามเทรนด์ที่ตัวดอลลาร์เขาอ่อน และเราก็แข็งค่า เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แข็งค่าแบบพวกลังท้ายอ่ะ ถ้าเอาแบบว่า G10 บวกเอเชียด้วยเนี่ยเราก็ประมาณอันกลาง 7% นะครับคนอื่นเขาก็ 18% กันนะฮะ ยูโรยัง 13% เลยนะครับ คือไม่ถึงขนาดแบบผิดปกติอ่ะ ผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ พอจะยอมรับไหว นะฮะ แล้วถ้ามาดูกันที่พื้นฐานเนี่ย ก็จะพอ ทำความเข้าใจและยอมรับมันได้ ก็คือปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่เรามีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยเยอะจัด เยอะเยอะเยอะมากนะ เอาแค่รายงานตัวเลขของแบงก์ชาติในเดือนล่าสุดก็คือเดือนกรกฎาคม ที่เพิ่งรายงานไปเมื่อปลายเดือนสิงหาเป็นตัวเลขของเดือนกรกฎาคม เราเกินดุลบัญชีเดินสะพัดอีกราวประมาณ 2.2 พันล้านเหรียญ รวมแล้วตั้งแต่ต้นปีเราเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ย 1.39 หมื่นล้านเหรียญตีสัก 1.4 ไปเลยแล้ว 1.4 หมื่นล้านเหรียญซึ่ง 7 เดือนเนี่ยมันมากกว่า ปีที่แล้วละปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 1.3 หมื่นล้านเหรียญ ปีนี้7 เดือนมากกว่าปีที่แล้วทั้งปี และมากกว่าปี 2023 ที่ 7,000 ล้านเหรียญ และ ถือว่าเป็นการพลิกนรกนะฮะจากที่ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดในช่วงปี 2021-2022 อ่ะ 2 ปีติด กลายมาเป็นเกินดุลบัญชีเดินสะพัด 3 ปีติด ก็ make sense นะ จากเดิมที่บาทเนี่ยโอ้โหอ่อนทะลักเดือดไป 36 37 เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมา คือมันคงจะตลกอ่ะที่เราจะต้องอ่อนไปเกินกว่า 37 อีกทั้งๆที่เราเกินดุลบัญชีเดินสะพัดพลิกกลับจากขาดดุล 2 ปี ทำมาหารับประทานแล้วเงินไหลออกจากกระเป๋าเนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินเป็นบวกเข้ามาเนี่ย 2-3 ปีแล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ 3 เนี่ย แล้วเราจะต้องอ่อนเนี่ยมันคงไม่ make sense มันก็ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมอยู่แล้วที่เราจะแข็ง นะครับและแม้ว่าเราจะมีประเด็นเรื่องการเมืองใช่ไหมครับ แต่การเมืองของเราสังเกตได้ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดแบบ คือมันเป็นการเมืองที่ก็ประคับประคองต่อได้แต่มันไม่ถึงขนาดแบบทำให้แบบประเทศเติบโตอ่ะแต่มันเป็นการเมืองที่ประคับประคองได้มันไม่ได้ถึงขั้นแบบมีการเปลี่ยนแปลงมีการรัฐประหารมีความเสี่ยงในเรื่องอะไรที่มันไม่แน่นอน คือรัฐบาลอาจจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนนโยบายแต่ก็ไปเรื่อยๆสภาก็ยังมีอยู่ คือการเมืองดูคล้ายๆญี่ปุ่น ว่างั้น อารมณ์เดียวกับญี่ปุ่นเลยผมว่าไม่มีอะไรแตกต่าง เปลี่ยนนายกก็ปีละคนเหมือนกัน นายกเนี่ยอย่างคุณอิชิบะก็เพิ่งมา มาแล้วก็ไปแล้วเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนเหมือนกันเราก็อารมณ์นั้นน่ะคือภายใต้ระบบแบบ นี้ก็เปลี่ยนแบบนี้เกาหลีก็เปลี่ยนเกาหลีเปลี่ยนทีนะครับ เอาเรื่องเกาหลีนี่ฮานิดนึงคือเราบอกว่าประเทศไทยเนี่ยรัฐสภาศาลองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโอ้โหมีอิทธิพลมีบทบาทสูงใช่ไหมเปลี่ยนนายกได้เป็นว่าเล่น ขอโทษที และศาลรัฐธรรมนูญเกาหลีนี่เปลี่ยนประธานาธิบดีเลยนะฮะ แรงกว่าอีก คือมันก็เป็นกันทุกประเทศผมจะบอกแล้วก็สกุลเงินเขาวอนมันก็แข็งค่าขึ้นมา เยนก็ยังแข็งค่าได้แม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องการเมืองถูกป่ะก็
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรผิดปกติคุณกีตาร์ถ้าจะมีอะไรที่ผิดปกติอ่ะก็คืออีตัวดอลลาร์นี่แหละที่มันอ่อนผิดปกติ
แล้วส่วนที่เป็นการเกินดุลนะคะมันมีข้อสังเกตค่ะพี่ปิงว่าส่วนที่เกินดุลมาจาก ไหนทองคำหรือเปล่าทองคำทำให้บาทแข็งไหมนะคะพี่ปิงเชื่อมโยงเรื่องนี้ไหม
ก็ ส่วนหนึ่งที่เกินดุลเพราะว่าเราเกินดุลการค้าด้วย
ค่ะ
เกินดุลการค้านะครับแต่ว่าตัวเลขเกินดุลการค้าที่รายงานของแบงก์ชาติเนี่ย ไม่ค่อยได้สอดคล้องกับของกระทรวงพาณิชย์แต่อย่างปีที่แล้วเนี่ย เราขาดดุลการค้าแต่ของแบงก์ชาติเกินดุลการค้า คือคนละข้างเลย นะครับปีที่แล้วนะฮะเราไปดูตัวเลขนะฮะคือผมไม่ได้มีตัวเลขของ กระทรวงพาณิชย์นะแต่เราจะเน้นไปที่ตัวเลขของแบงก์ชาติเป็นหลักแล้วกัน ปีที่แล้วเนี่ยเรา trade balance เนี่ยเราเกินดุลกว่า 2.1 หมื่นล้านเหรียญ เยอะเยอะมากเยอะมากนะฮะถ้าไปดูของกระทรวงพาณิชย์ผมเดาว่าเราขาดดุล เนี่ย คือมันคนละทางกันไปเลยอ่ะขาดดุลเป็นหมื่นด้วยแต่ของแบงก์ชาติเกินดุล 2.1 หมื่น อันนี้เก็บไว้ก่อน นะฮะอ่ะทีนี้ของแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็จะเน้นที่อะไรก็เน้นดูที่การโอนเงินเข้าโอนเงินออก เพื่อชำระค่าสินค้าอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอามา net แล้วก็ออกมาเป็น trade balance ให้กับเราได้เห็นเป็นตัวเลขเลย ซึ่งมักจะเป็นเหมือนตัวนำมากกว่าเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเวลาคุณทำการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันต้องมีการโอนเงินเข้าออกก่อนแล้วค่อยส่งสินค้า ถูกไหมและตัวเลขของแบงก์ชาติดูแล้วก็จะเป็นตัวนำแต่ว่ามันแปลกตรงที่ของกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่ตามมาสักทีนึง ก็ขาดดุลบ่อย
ตอนนี้ดูเหมือนสัญญาณของพี่ปิง หลุดไปนะคะ เดี๋ยวสักครู่ขออนุญาตให้ทีมงาน คอนแทคพี่ปิงนะคะ น่าจะมีความขัดข้องทาง เทคนิคเล็กน้อยค่ะ พี่ปิงกลับมาแล้วค่ะ
อันนี้ขนาดไม่ได้ไปแตะอะไร การเมืองนะเนี่ยยังโดนเซ็นเตอร์เลย
ค่ะ เชิญค่ะพี่ปิงค่ะ ข้อมูลตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์กับแบงก์ชาติค่ะ
เดี๋ยวพอดีไหนๆแล้วก็พอดีเมื่อกี้ช่วงที่มันหายไปเนี่ยผมก็เลยอยากจะไปเปิด ตัวเลขของ กระทรวงพาณิชย์เลยดีกว่าทั้งปี67เอาเฉพาะทั้งปี67นะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นว่ามันแตกต่างกันจริงๆนะครับ เนี่ยดูทั้งปี67เป๊ะเลยนะครับ คือของกระทรวงพาณิชย์เมื่อปี67เห็นป่ะเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันอยู่หยกๆเลยว่าของแบงก์ชาติเนี่ยเกินดุล 20,000 กว่าล้านแต่ของกระทรวงพาณิชย์น่ะ ขาดดุลนะฮะ 6,000 กว่าล้าน แล้วกระทรวงพาณิชย์เขาจะมีรายงานอยู่แล้วว่า ถ้า มูลค่าการส่งออกเนี่ยไม่นับรวมทองคำหักออกด้วยเกี่ยวกับน้ำมันทองคำออกไปแล้วเนี่ยมันจะขยายตัวเพียงแค่เท่าไหร่นะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าหักออกไปเนี่ยเราก็จะขยายตัวน้อยลง แต่มันไม่ถึงขนาดว่าจะลดฮวบจะเห็นได้ว่าเห็นไหม คือมูลค่าการส่งออกเนี่ยคุณยังเติบโตในระดับ 5.4% ได้ทั้งปี นะครับแต่ถ้าหักเกี่ยวกับทองน้ำมันทองคำหายไปเพียงแค่ราวๆประมาณ 30,000 กว่าล้านเองก็ยังเติบโต 5.4% เหมือนเดิมนี่คือการส่งออก แปลว่า นัยยะของการส่งออกทองเนี่ยโอเคมีส่วนนิดนึง แต่จะเห็นได้จากสัดส่วนเนี่ยมันแค่ประมาณ 10% น่ะ ทองกับน้ำมันด้วยนะแล้วก็พวกยุทธปัจจัย ก็ตีประมาณสัก 10% ของปีที่แล้ว เลยไม่ได้ดูว่าจะมีนัยยะมากสักเท่าไหร่และถ้าเป็นตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์คือมันขาดดุล แต่ของแบงก์ชาติเกินดุลซึ่งผมก็ไม่ได้ไปดูไส้ในว่าทำไมยังไง
ค่ะ
นะครับ ก็คงมีผลบ้างคุณกีตาร์เรื่องของทองคำเพราะว่า ยิ่งทองคำปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้มูลค่าการส่งออกเราจะสูงขึ้น นะครับแต่เน็ตออกมาแล้วเป็น trade balance เป็นการเกินดุลหรือขาดดุลเนี่ยอาจจะไม่เยอะเพราะว่าคุณก็ต้องนำเข้าแพงนำเข้าแพงเพื่อมาอะไรเพื่อมาแปลงนะฮะอาจจะให้เป็นรูปพรรณทำให้มันเป็นจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปส่งออกเนี่ย
ค่ะ
ก็วัตถุดิบมันก็ต้องสูงขึ้น <laughs> แล้วก็ส่งออกก็แพงขึ้นเน็ตแล้วอาจจะใกล้เคียงเดิมก็ได้ margin นะครับก็คงมีผลบ้างแต่ไม่คิดว่าจะแบบเป็นตัวแปรสำคัญอ่ะ ไม่คิดว่าจะขนาดนั้นและถ้าเราย้อนกลับไปดูปีที่เราขาดดุลการค้า แล้วก็ ย้อนกลับไปดูที่ปีที่เราขาดดุลบัญชีเดินสะพัด ทองก็ไม่ได้เป็นขาลงอะไร เช่นในปี 2022 23 24เอา 23 24 2022 เริ่มเกินดุล ไม่ดิ ขออภัยเอาถูกแล้วครับปี 2022 เริ่มเกินดุลปี 2021 ทองก็ขึ้น เราก็ยังขาดดุลบัญชีเดินสะพัดได้เลย อันนี้ปี 2021 นะ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลมากนักโดยสรุป นะครับ
ดังนั้นก็คือเป้าหมายเนี่ยน่าจะอยู่ที่ดอลลาร์นะคะ ความผิดปกตินี้
ได้
เข้าใจว่ามีสถิตินะคะ เรื่องของการอ่อนค่าของดอลลาร์ที่น่าสนใจยุคคุณทรัมป์ด้วยนะคะ
ครับ
พี่ปิงช่วยแชร์ข้อมูล
ครับ คือไอ้ที่เมื่อกี้เราบ่นๆๆๆกันมาเนี่ยที่ผมบ่นๆเนี่ย ผมก็อยากจะเอามาเพื่อวิเคราะห์ทิศทางค่าเงินใช่ไหมครับวิเคราะห์ทิศทางค่าเงินเพื่อจะได้รู้ว่าค่าเงินจะเป็นยังไงที่ผ่านมาเราก็คิดว่าเฮ้ยบาทมันแข็งค่าเกินไปนะ มันจะต้องอ่อนค่าแหละเดี๋ยวมันก็ต้องอ่อนค่าแล้วบ้างแหละเพราะว่าครึ่งแรกของปีเนี่ยมันมีออเดอร์ล่วงหน้าทำให้เราส่งออกได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งหลังของปีอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะเราต้องโดนภาษีแล้วนะครับและที่สำคัญดุลบริการเราก็จะแย่มากๆเพราะว่าเราเข้าสู่ช่วง low season สุดๆตอน high season นักท่องเที่ยวก็น้อยอยู่แล้วมา low season นักท่องเที่ยวยิ่งหายไปเฮ้ยอย่างนี้ดุลบัญชีเดินสะพัดน่าจะแย่บวกกับการเมืองก็ห่วยแตกนะฮะไม่มีเสถียรภาพอะไรก็ว่ากันไป คือบาทมันน่าจะอ่อน คือเวลาเราไปคิดด้วยปัจจัยบ้าบอคอแตกแวดล้อมหรือแม้กระทั่งกราฟรูปนี้ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ
แชร์ขึ้น
ขออภัย
นะคะ
เดี๋ยวเราต้องขอเวลาเปิดคือแม้กระทั่งเมื่อเราไปดูสเปรดระหว่างอัตราดอกเบี้ย10 year bond yield ของอเมริกาเทียบกับอัตราดอกเบี้ย10 ปีของเมืองไทยสเปรดเนี่ยมันถ่างออกจากกันเยอะมาก ปีนี้นะครับปีนี้ถ่างออกจากกันเยอะมากตามหลักแล้วยิ่งถ่างออกบาทก็ควรต้องยิ่งอ่อน เดี๋ยวเราไปดูกราฟนะครับ และมันดูเหมือนว่า ควรจะต้องห่างออกไปอีก เมื่อผ่านพ้น FOMC รอบล่าสุดที่ผ่านมา เพราะว่าตอนรอบล่าสุดที่ผ่านมาก่อนที่จะเจอกับตัวเลขจ้างงานในอีก 2 วันต่อมา ก่อนที่จะเจอกับเรื่องของแจ็คสันโฮเนี่ย เฟดเขาบอกว่าเขาไม่ลดดอกเบี้ย โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ นี่ เนี่ย ก็ไม่อยากจะเชื่อคุณกีตาร์ คือไม่ว่าคุณจะไปอ้างอิงเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ปีนี้มันไม่เป็นแบบนั้น คุณดูนะ มีความคล้ายนะครับ ก็คือ สีขาวกับสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยคือ ค่าเงินบาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ สีขาวเนี่ยคือส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ย ตัว 10 year bond yield ของอเมริกากับของเรา ถ้าดอกเบี้ยมันห่างฉีกห่างออกจากกัน เฮ้ยเงินมันต้องไหลออกไปอเมริกาไหม ถูกไหม ถูกไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่เป็นแบบนั้น ปีนี้มันเป็นปีที่ยิวบ้านเราอ่ะลงกันหน่ำมาก ทั้งที่ดร.เศรษฐพุทธก็โอ้โห ส่งสัญญาณโทน hawkish มาโดยตลอดนะฮะ ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ดอกเบี้ยเหมาะสมดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ตลาดรู้ไง เอาไม่อยู่ ยังไงคุณก็ต้องลดดอกเบี้ย เหมือน bond yield อ่ะ มันโดนกดกระหน่ำไปล่วงหน้า เราจะสังเกตได้จากผลตอบแทนของคนที่ถือบอนด์ ในบ้านเราอ่ะ ลงทุนพวกบอนด์เอกชนลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างเช่น คนที่ซื้อพวก Thailand ESG ที่เป็นลงทุนในบอนด์ แล้วไว้หักลดหย่อนภาษี คุณไปดูพอร์ตคุณตอนนี้สิ กำไรปีนี้ 10% เฉยเลย โอ้โห ดีกว่าหุ้นอีก มันแปลกมากเลยนะ ปีนี้คือยิวเราอะลง แล้วยิวอเมริกามันคงที่ ก็ตามแนวโน้มของเฟดที่คงที่ spread มันเลยห่างกัน spread ห่างแบบนี้เงินมันต้องไหลออกจากบ้านเรา แล้วไปเข้าบ้านเขาสิ ไม่ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือตั้งแต่ กลางปีที่แล้วจนถึง เอ้ย ขอไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ช่วงเนี้ย เนี่ย มันเกิด divergence กันเกิดขึ้นเฉยเลย เราจะเห็นได้จากภาพของการเป็น correlation เนี่ย เปลี่ยนจากไปในทางเดียวกันเนี่ย เป็นในทางตรงข้ามกัน ก็คือสัมพันธ์ในทางตรงข้ามกันสีแดง หมายความว่า ถ้าสเปรดยิ่งขึ้น บาทยิ่งแข็ง ซึ่งมันคนละเรื่องกับที่เราเข้าใจ เห็นไหม มันมีความขัดแย้งในเชิงแนวความคิดเรื่องของ อัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ดอกเบี้ยเกิดขึ้น
ค่ะ
ทฤษฎีในโลกการเงินเนี่ยคือมึนน่ะเจอเรื่องนี้เฮ้ยมึนเพราะโดยปกติแล้วเราต้องโยกเงินออกจากแหล่ง ที่มันมีต้นทุนต่ำเพื่อเอาไปวางไว้ในที่ที่มันมีต้นทุนทางด้านการเงินสูงเคลียร์ไหมครับ นะต้องไปวางไว้ในที่ที่มีดอกเบี้ยสูงนะครับ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นะครับ
Follow the money.